สวัสดีครับวันนี้เรายังอยู่กับ นี่ครับ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็น MC แล้วนะครับ ติดตั้งนี่ฮะ เรียกว่า Roof Rack นะครับ หรือแก๊ปหลังคาบนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะฮะเนื่องจากว่ามีตัวนี้ฮะ ราวหลังคาพร้อมกับเสาอากาศนะครับ แล้วก็ ต้องสั่งตรงรุ่นนะฮะถ้าไม่ตรงรุ่นนี้จะไม่สามารถใส่ได้เลยนะครับ ความยาวมันแตกต่างกันนะฮะ ไฟนี้เปิดไฟหรี่นะฮะเปิดพร้อมไฟหรี่เลยนะครับ เป็นไฟ 6 ดวงนะฮะ LED นะฮะ เป็นแบบนี้ครับ สวยๆเลยนะฮะ เว้าหลบเสาอากาศด้วย เดี๋ยวไปดูข้างบนกันหน่อยฮะว่างานติดตั้งเป็นยังไงนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยฮะสวยงามนะครับ เนี่ยฮะยกขอบขึ้นมานะครับ แล้วก็มีไฟในตัวขอบด้วยนะฮะ1 2 3นะครับ 4 5 และ 6 ครับ เว้าหลบ ในส่วนของเสาอากาศนะครับ เป็นคิวแบบนี้สวยงามครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดใช้ Ford อยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Ford ตัวธรรมดาไม่มีราวหลังคา หรือจะเป็น Wildtrak แบบนี้นะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวอุปกรณ์นะฮะ ได้ที่เบอร์ 0812811259 หรือที่ Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เรามีอะไหล่ไฟขายทุกจุดนะฮะไฟแบบนี้นะฮะเรามีหมดเลยนะฮะรับซ่อมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดมาแล้วนะครับ เจอปัญหาไฟไม่ติด เรารับซ่อมรับแก้ไขนะครับ โอเคครับฝากไว้ก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ